ครับกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีแฟนๆ FC น้องไข่มุกกับน้องสมบูรณ์นะครับ อยู่กับผมนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมในช่องน้องพังไข่มุกนะครับ
ทำงานเลย
นี่ก็นาหำได้มาถึงแล้วนะครับ ก็เมื่อเช้าก็ ควานเสือก็มารอนาหำนะครับ ก็นาหำเขางานเยอะนะครับ ไหนจะส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ ไหนจะไปเกี่ยวหญ้าให้ช้างนะครับ ไหนจะทำการบ้านตอนเช้าอีกนะครับนาหำนะครับ กินข้าวไป กินข้าวยัง
ยังครับยังกินข้าวเที่ยงเลย
เบาเล่าก็ได้หรอวะ
ครับกินข้าวเที่ยงพอดีครับผม
ก็นาหำกินข้าวเวลาเดียวนะครับ ฉัน คือนาหำกินข้าวเหมือนพระครับ ฉันเหมือนพระเลยนะครับ เวลาเดียว ตอนเย็นไม่กินนะครับ นาหำกินทิพย์นะครับ ตอนเช้านาหำต้องกินทิพย์นะครับ ไข่มุกไปเอาขี่อย่างมาผาดไว้ถึงหูอู้ เอ๊ะไข่มุก <laughs> มา สั่งตัวนี้ไหม เด่นมาหูเรื่อง บนสูง กดบน บน ถอย เกี่ยวหญ้าทางใด
โอ้ไทยๆวันนี้ ฝนตกตื่นสาย ไม่ตื่นสายหรอกมัน มาเลยใกล้ๆ
ไปไหน ฮะ สมบูรณ์ไปไหนเหรอ ยามโชว์แรปเตอร์ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวขาจะเสือมันนะประวันเลย ช่วงประวันเลย
มีเต้นบ่
ฮะ
มีเต้นบ่
เต้นสี่ขา
พาไผ
เสือมา
อ๋อ ก็ วันนี้นะครับจะโชว์สเต็ปน้องสมบูรณ์นะครับ ก็ต้องรอวันนี้ก็รอควานเสือนะครับ รอควานเสือมาด้วยนะครับ เมื่อเช้าก็ควานเสือก็เข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่า นาหำยังไม่มานะครับ ก็บอกให้นั่งรอนาหำแต่คือนาหำเขางานเยอะนะครับ งานแกเยอะนะครับนาหำ คือรับผิดชอบช้างสองตัวนะครับ ไหนจะแม่น้องสมบูรณ์แล้วก็น้องสมบูรณ์ด้วยนะครับ เฮ้ยโอ้ยเนาะ บนสูง บนสูงเร็ว เร็ว เอาหัวโปก สมบูรณ์หัวโต พี่หำบ่ขัดสร้างเลยวะ เฮ้ยแน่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  ขนายกำลังออกนะครับน้องสมบูรณ์ ขนายกำลังออก ช้างตัวนี้ถ้าทางขนายจะใหญ่นะครับคือออกช้าขนายออกช้าแต่ขนายใหญ่นะครับขนายออกเร็วคือไม่ใหญ่หรอกครับขนายเล็ก ตามพันธุ์นะครับแม่น้องสมบูรณ์ก็มีนะครับขนาย ตัวผู้ก็เรียกงานะครับตัวเมียก็เรียกงาขนายนะครับ เอาแล้วมันสิกินอีหยังอยู่ ฮะ กินอีหยังโอ้สูง นี่ <laughs> ตกใจกล่องอยู่ สักพักหนึ่งควานเสือก็จะเข้ามาแล้วนะครับ ไข่มุก ตอนนี้นะครับก็เอาแม่น้องสมบูรณ์ โอ้ <laughs> ฉีดน้ำหน่อยแท้ ไปถูไหนอ่ะ ไปใส่สร้างไปใส่ สมบูรณ์ก็ต้องรอต่อไปนะครับสมบูรณ์คิวสุดท้ายนะครับ นะครับแกงานเยอะนะครับ ต้องเข้าใจแกนะครับ ก็พาแม่น้องสมบูรณ์ไปเดินซ้อมด้วยนะครับเพราะว่าคือช้างผูกไว้นานๆไม่ได้นะครับ คือเขามีน้ำหนักเยอะนะครับถ้าเราผูกไว้นานๆก็เส้น หนึ่งเส้นนะครับสองก็เท้าแตกนะครับคือช้างไม่ได้เดินออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายนะครับ เหมือนเส้นจะยึดนะครับ นี่ก็ พังไพลินนะครับ ช้างตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมเคยเลี้ยงมาแต่ก่อนนะครับ อันนี้ก็ น้องมุกดานะครับ พายขวัญเมืองนะครับ พายขวัญเมือง ก็รุ่นเดียวกันกับพ่อน้องไข่มุกนะครับ นี่ก็พังชบาแก้วนะครับหรือว่าน้องชบาแก้วนะครับ จะปีดง ฮะ10 ปี 10 ปีแล้วนะครับน้องชบาแก้ว พ่อนใช่บ่มาบ่มื้อนี้ พายขวัญเมืองนะครับ นี่ก็พังวันวิสานะครับ ก็ไม่น่าจะเกินเดือนหน้านะครับก็ คลอดแล้วนะครับอันนี้ก็ท้องอยู่นะครับ พังวันวิสาน้องสาวพรชัยนะครับ นี่ก็น้องขนุนนะครับ มีแต่แม่ลูกอ่อนเลยนะครับแก๊งแม่ลูกอ่อนทั้งนั้นเลยนะครับ อ้าว ฝั่งทางด้านนี้ก็พังคำพองนะครับ อายุ35ปีนะครับ พังคำพอง คือช้างสายพันธุ์นี้หายากแล้วนะครับคือหาดูได้ยากแล้วนะครับ คือเหลือน้อยนะครับพันธุ์ตัวนี้นะครับ พันธุ์สายเอเชียเรานะครับคือหาโอ้ดูหางนะครับหางเขาสวยมากเลยนะครับ เนี่ยครับ หางสวยมากเลย คือคุ้มอะครับทำกำไรนี่สวยงามมากเลยนะครับหางของพังคำพอง เป็นช้างสายพันธุ์เอเชียนะครับเป็นพันธุ์ที่ใหญ่และหนานะครับถ้าเป็นตัวผู้นี่ อย่างรอเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะไปแสดงครับไปเต้นไปรำให้แขกดูนะครับคือช้างแดนเซอร์นะครับ เป็นช้างแดนเซอร์นะครับ น้องมุกดานะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็น้องมากมีนะครับ น้องมากมีคู่แฝดน้องสมบูรณ์นะครับ เป็นเด็กรุ่นน้องนะครับน้องสมบูรณ์เป็นพี่นะครับอันนี้รุ่นน้องสมบูรณ์ น้องมากมี มา เร็ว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  เร็ว บน บนสูง บนสูง เร็วเร็วเร็วบนสูง เร็วเตี้ย บน บน สูง ง่ายนะครับ ฝึกง่ายเลี้ยงง่ายนะครับน้องมากมี ดีแต่น้อยนะครับไม่มีดื้อเลยนะครับอ้าว แน่ เป่าเป่า เป่า สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ จ้าเร็ว เร็วเร็วเร็ว ติดช้างตัวนี้ ติดคนแก่นะครับ ติดคนแก่เพราะว่าแต่ก่อน ตาแกเลี้ยงนะครับ ช้างตัวนี้ คือวัยรุ่นเลี้ยงไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับคือจะช้างตัวนี้จะชอบคนแก่ชอบคนรุ่นพ่อรุ่นปู่รุ่นตาอะไรพวกนี้ครับ น้องมากมีโอ้ดูหาง ก็น้องเขาก็เล่นหางครับหางหลุดหมดเลยนะไม่มีขนหางเลย นี่ก็แม่ของน้องมากมีนะครับพังโบมา ครับ เอ๊ะ ลักษณะเหมือนสมบูรณ์นะครับ น่ารักนะครับ ถ้ามาสวนนงนุชอย่าลืมถ้ามาพัทยาอย่าลืมแวะมาสวนนงนุชนะครับเพราะว่าสวนของเรามีช้างน่ารักน่ารักเยอะแยะมากมายเลยนะครับ คือช้างน้อยเยอะนะครับมีแต่ตัวน่ารักน่ารักนะครับ คือความสามารถก็ได้ทุกตัวนะครับ ก็ชอบตัวไหนอยากดูท่าเต้นแบบไหนหรืออยากให้ช้างของเรา โชว์สเต็ปไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องน้องพังไข่มุกด้วยนะครับขอบคุณครับ